ปลาเขียวหน่อยแล้ว ไม่มาค่ะ อ่ะเรือเฮ้ยอย่าบอกนะว่าลงเหมือน เออ ลงเหมือนเกมทอนะคะ เรียบร้อย โอ้โห เยอะด้วย มาเหมือนเกมเทพทอค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มก็พามาอยู่กันที่เกมใหม่อีกเกมหนึ่งในค่ายสล็อต Pragmatic Play นะคะ Lucky Fishing Megaways นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันจะบวกดีหรือเปล่าวันนี้ก็บวกกันมาจุกๆกับเกม Starlight Christmas ไป โอ้โห ซื้อรอบเดียวนะคะ ได้มาเนี่ยแหละ เท่าที่เห็นเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูรอบนี้นะคะ กับเกมตัวนี้ส้มจะซื้อไม้ละ สองหมื่น เลยนะ เหมือนฟีเจอร์เกมจะปังอ่ะ ขอซื้อเยอะเลยนะคะ ต้อนรับตรุษจีนไปเลยละกัน อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี เอิม อ่ะสุ่มแล้วกันอุ้ย โอเค สุ่มแรกผ่านไป อีกทีเดียวนะคะ อืม โอเค อ่ะ อีกทีหนึ่งนะ ต้องอีกทีหนึ่งนะ ช่องเดียวมันคงไม่ ทะลึ่งไปตกหรอกมั้ง อืม แต่มันเอาค่ะ มันเอา ลุงนี่คือเศร้าหรือขำ เกินปุยมุ้ย ไปค่ะ เอาล่ะ ซุ่มแบบดุดันไม่เกรงใจ เฮ้ย โอเค ค่อยขออีกทีเดียวให้แน่นะ โอ้ มาค่ะ รอบนี้ ของจริง ปลาตัวเบลเลอร์นะคะ แต่ว่าฟีเจอร์เกมจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำไมวะเนี่ย เวียนหัว เรือโยกเหมือน โอ้โห โดนพายุนั่นแหละ ตัวคูณสะสมเหรอ โอเค มีตัว Q นะคะ แล้วก็มีตัว J แล้วก็ ถ้าแถวแรกไม่มี K ก็น่าจะจบ <laughs> โอเค แต่ว่า ยี่สิบสอง รอบฟรีเกมนะคะ โอกาสยังอีกเยอะ ตัวคูณสะสมอยู่แค่สี่ อ่ะ เสียงหาย ตัวคูณอยู่ที่สิบนะคะ อืมมาแล้วค่ะ มามีตัวคิวนะคะตัวคูณโอเคสะสมแต่ว่ายังสงสัยอยู่เลยว่าปลาตัวสีทองนี่มีไว้ทำอะไรเอ่ย มันไม่มีฟีเจอร์ที่แปลกกว่านี้แล้วใช่ไหมก็คือจ่ายไปเรื่อยๆตามตัวคูณเนี่ยเหรอ ไม่เหมือนจะมี ปลาทองที่มันอะไรสักอย่างนะ เออแถวสองปลาทอง อยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะลงให้หน่อย โอ้โหไม่มาเนี่ยแต่ว่าบิ๊กโบนัส เหลืออีกเจ็ดรอบฟรีเกมนะคะ ได้ทุนคืนแล้วแหละของรอบนี้นะคะแต่ว่า กับของรอบที่แล้วยัง อ่าตัว เอ แถวแรกมาไหมมานะคะ ปลาเขียวหน่อยแล้ว ไม่มาค่ะ อ่าเรือเอ้ยอย่าบอกนะว่าลงเหมือน เออลงเหมือนเกมทอนะคะเรียบร้อยโอ้โหเยอะด้วย มาเหมือนเกมเทพทอค่ะ แต่ว่าเสียงแบบไม่ได้อลังการเลยนะดุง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 ธรรมดาเลยอะ ถ้าเป็นทอนี่เขาจะแบบ power เยอะมากอะแปดหมื่นค่ะถือว่าปังเกมนี้ แต่ว่าต้องสุ่มตันนะ <laughs> รู้สึกว่า อุ้ยเก้าเยอะมาก ฮึบไม่ลงค่ะ เก้าสักที โอเคถือว่าซื้อรอบเดียวจบเลยนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบบาทนะคะโอเคเกมนี้ก็เป็นเกมที่สุดยอดอีกเกมหนึ่งในค่าย Pragmatic Play ก็ไปลองหาเล่นกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงส้มขอตัวลาเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย